อาตุ๊ยตุ่ยเผยหน้าใหม่ชัดๆ หลังทำจมูกได้เพียงแค่สองเดือน สวยหน้าเด็กมาก เห็นแล้วต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอาตุ๊ยตุ่ยพุทธชาติพงสุชาติ พิธีกรชื่อดังที่มีบุคลิกตัวเล็กเฮฮาสดใสร่าเริง และถ้าได้ไปออกรายการไหน ต้องบอกเลยว่าเรียกเสียงฮาได้ทุกรายการค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านอาตุ๊ยตุ่ยตัดสินใจทำศัลยกรรมกับทางด้านปุ้ยพิมลวรรณที่เป็นเอเจนซี่ในการดูแล และยังเป็นคลินิกเดียวกันกับทางด้านแม่แอ๋วอัมพาภูสิทธิ์โดยทางด้านอาตุ๊ยตุ่ยแก้จมูกใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทรงนี้สวยถูกใจทั้งคนดูและคนทำเลยค่ะ ล่าสุดทางด้านปุ้ยพิมลวรรณได้ออกมาอัปเดตจมูกใหม่อาตุ๊ยตุ่ยหลังทำได้เพียงแค่สองเดือน แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้จมูกใหม่ของอาตุ๊ยตุ่ยเข้าที่แล้ว แถมยังดูธรรมชาติสุดๆ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำให้หน้าดูเด็กลงกว่าเดิมมากๆ ว่าแต่จะสวยขนาดไหนต้องไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ